ทุกคนที่มีประจำเดือนทุกเดือนเราต้องเผชิญปัญหาความเจ็บปวดและความทุกข์ขนาดไหน ก็เลยเกิดเป็น Pynpy กางเกงในอนามัยที่สามารถใช้แทนผ้าอนามัยได้เลย คุณก็สามารถทำกิจกรรมได้เต็มที่เลยค่ะ บางทีอาจจะลืมไปด้วยซ้ำว่าอ้าวอยู่ในช่วงวันนั้นของเดือนนะ ยังสามารถซักแล้วก็ใช้ซ้ำได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นช่วยลดโลกร้อนด้วยค่ะ
และผู้ที่จะเป็นตัวแทนของเรา ในการเข้าสู่รอบสุดท้ายก็คือ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
Pynpy หลังจากที่ไปอบรมแล้วก็จากฟัง feedback ของพี่บุ๋มแล้วก็พี่ Woody เนี่ยเราตั้งใจมากค่ะ ไปพร้อม present ทั้งไทยอังกฤษเต็มที่ วันนี้เดี๋ยวลองดูค่ะว่า Pynpy จะมาแนวไหน
ลุ้นลุ้น
มั่นใจว่าแต่ละทีมคงจะได้อะไรเยอะมากจาก mentor จากครูไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อาจารย์ภูแล้วก็รวมไปถึงผอ.วิโรจน์ซึ่งมั่นใจว่าทีมที่เราเลือกจะต้องมี ความคิด อารมณ์ ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป และจะต้องเป็นทีมที่ชนะอย่างแน่นอน เชิญครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
And today we will speak about the product you have never seen before in Thailand, and it's related to the topic of period.
ทุกคนที่มีประจำเดือนจะเข้าใจการมากว่าทุกเดือนเราต้องเผชิญปัญหาความเจ็บปวดและความทุกข์ขนาดไหน ก็เลยเกิดเป็น Pynpy กางเกงในอนามัยที่สามารถใช้แทนผ้าอนามัยได้เลย คุณก็สามารถทำกิจกรรมได้เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็บางทีอาจจะลืมไปด้วยซ้ำว่าอ้าวอยู่ในช่วงวันนั้นของเดือนนะ นอกจากนี้ยังสามารถซักแล้วก็ใช้ซ้ำได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นช่วยลดโลกร้อนด้วยค่ะ How much potential we have in this market?
Oh, it has a huge potential. We will show you the graph. This is the graph of period panties in the world, in the international market. In first month, we have sold out 300 pieces. It's already proved that this idea works. And now we ask you, do you believe in this product with same like we do? If you do, please vote for us and send us to the final round, and then became our best friend.
Our best friend ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ตัวคน present น่ะ
อืม
มัน harmonize เสร็จแล้วอะ
อืม
คือคราวที่แล้วมันเป็นคนขับรถกับตุ๊กตาหน้ารถ <laughs> คืออันนี้คนที่ยังมีคนขับรถอยู่แต่คนหนึ่งอะกลายเป็น navigator มัน work อะแบบตอนแรกเซียนนี่คือแบบชาข้างหนึ่ง
อืม
Pynpy นี่คือแบบ Woody แบบขนลุกว่ะเอ้ยดี ดี
เขาจะเป็นตัวแทนของทีมเราได้ดีผม
มันมีความแบบ
ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอที่มั่นใจว่าไม่เหมือนใคร ตัว Product ที่โดดเด่น ความเป็นไปได้ที่มันจะ
อืม
market ได้เรามีความหวังมากกับทีมนี้
อืมอืม อืมอืม
แต่เดี๋ยวต้องมาดูอีก2ทีมว่าจะ
อย่าเพิ่งให้ใจหมดใจ <laughs> เหลืออีก2 ทีม
ไม่ว่าเราจะเลือกใครก็ตามเข้าไปในรอบสุดท้าย คนคนนั้นจะต้องชนะ The Pitching พี่มีในใจแล้วว่าพี่อยากเลือกใคร
เดี๋ยวเขียนเบอร์แล้วอย่างนี้เลยอ่ะเอาแล้วนะ
โอเค
เค
พร้อมเดี๋ยวเราจะประกาศเลยนะครับว่าเราทั้งคู่เนี่ยเลือกใครเป็นตัวแทนของทีมเราเพื่อจะไปแข่งขันในรอบสุดท้าย
เดียว อย่าเสียงสั่นสิคะคุณ Woody ค่ะ
ของ The Pitching นะครับ
<laughs>
และผู้ที่จะเป็นตัวแทนของเรา ในการเข้าสู่รอบสุดท้ายของรายการ The Pitching ก็คือ
ก็คือ
แบรนด์ ก็คือ
ก็คือ
คุณประกาศเลยครับ
คุณทั้งคู่ค่ะ
Pynpy' เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
โอ้รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่พี่บุ๋มแล้วก็พี่ Woody แบบ believe in us in Pynpy ค่ะ
ครับ
อยากจะบอกทุกคนค่ะว่าตอนนี้ Pynpy พร้อมมากค่ะที่จะไปเจอกับทุกคน
จู้